อ่ะพี่โจ๊กมาร่วมวันนี้มาร่วมงานโจ๊กก็ต้องมาเจอโจ๊ก
ใช่ครับ เหมือนชื่องานเลยฮะ JokeSoReal ก็คือโจ๊กตัวจริงครับ นี่ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการให้กับ AjinomotoQuickMeal ครับ
อ่าพูดถึงโจ๊กมันเป็นอาหารเช้าของคนไทยนะครับตอนนี้มันมีความสะดวกอะไรขนาดไหน
คือตอนแรกผมก็ได้รู้มาว่าโจ๊กอันนี้ไม่ต้องเทน้ำร้อน แต่ว่าหัวใจของเขาจริงๆก็คือแบบว่ารสชาติครับ
อ่าฮะ
คือมันไม่เหมือนของสำเร็จรูปครับ
อืม
ก็คือถ้าทุกคนในงานวันนี้ได้ชิมก็จะรู้เลยว่ารสชาติเป็นโจ๊กจริงๆ ถ้าเกิดอุณหภูมิร้อนนี่ก็คือโจ๊กในหม้อ
อ่าฮะ
ก็คือ texture ของเขาจะ
แบบนั้นเลย
ไม่เหมือนโจ๊กเทน้ำร้อนครับผมเหมือนโจ๊กของจริงที่เรากินในร้านโจ๊กครับ
เพราะงั้นแสดงว่ามันมีความสะดวกสบายมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณแต่ทุกวันนี้คุณเมือง
และตอบตอบโจทย์มากๆครับ และตอบโจทย์ยิ่งกว่านั้นคือ ไม่ต้องแม้กระทั่งเวฟถ้ารีบ
คือสามารถทานได้เลย
คือหยิบซองมาแล้วขึ้นรถไปตักในรถได้เลยฮะแบบกินแบบว่าแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ร้อนหน่อยแต่ก็กินได้ ถ้ารีบขนาดนั้นเลย
อย่างโจ๊กเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้มาแบรนด์ของโจ๊กจริง
มีแอบคิดบ้างครับ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้แน่ใจนัก แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเคยเห็นมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นของใหม่เป็นนวัตกรรมใหม่ของอาหารเลยครับผม
มีสองรสด้วย
ใช่ครับรสหมูกับรสไก่แล้วก็มีเนื้อไก่กับเนื้อหมูจริงๆในโจ๊กนะครับไม่ใช่กลิ่นนะฮะ
อ่าฮะ
เป็นเป็นมีมีเนื้อไก่และเนื้อหมูอยู่ในโจ๊กเลย
การเก็บรักษานี่ยากไหมมันมีอายุการเก็บรักษาไหมครับ
มีอายุการเก็บรักษาครับแต่ว่าเก็บได้นานแล้วก็เก็บได้ง่ายมากครับไม่แม้กระทั่งไม่ต้องแช่ตู้เย็น
อ่าฮะ
นะฮะคือสามารถวางไว้บนโต๊ะข้าวในตู้กับข้าวในตามบ้านได้เลยจ้ะ
ถ้าเกิดจะกินร้อนก็คือเอาซองใส่ไมโครเวฟ
แค่ แล้วแล้วแล้วซองนี้ไม่ต้องเทออกนะฮะซองเข้าเวฟได้นะครับซองสามารถออกแบบมาเพื่อเข้าไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัยครับผมถ้าเกิดอยากกินร้อนๆก็ฝากนะฮะ
งั้นฝากเลยค่ะ
AjinomotoQuickMeal นะครับก็เปิดตัวแล้วนะครับโจ๊กตัวจริงใครที่ชอบความรีบไปกลัวรถติดกลัวไม่ได้กินข้าวเช้านะฮะอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับ AjinomotoQuickMeal โจ๊กตัวจริงครับผม
พี่โจ๊กนานๆออกไปอีเวนท์ที
ฮะ
ห่างหายงานอีเวนต์ไปนานแล้วเนี่ย
ผมพอผมอายุมากแล้วผมเป็น introvert ปลอมฮะ
นี่ทุกคนบอก
introvert ปลอมคือไม่ได้เป็นโรคทางที่แพทย์ระบุแต่เป็นรู้สึกไปเองว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้เป็นงานที่จำเป็นจริงๆก็จะใครชวนไปไหนก็จะไม่ไปเลยเพราะว่าแม้กระทั่งรายการหรืออะไรที่แบบว่าถ้าไม่ได้แบบรู้จักจริงๆอะไรเงี้ยก็จะเริ่มไม่อยากไปเพราะว่าพออายุมากแล้วเป็นเป็นมีความรู้สึกเหนื่อยกับการเจอคนนะฮะแต่เหนื่อยมากไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเงินนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเออบางบางช่วงจังหวะของชีวิตอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะใช้ชีวิตและ
ใช่ผมจะทำงานที่ผมคุ้นเคยเช่นคอนเสิร์ตอ่า
อ่า
รายรายการที่เหมาะสมที่แบบว่ารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่แบบแต่ว่าจะแบบจะไม่ไปซะเยอะ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าแบบว่าเป็นโรคแบบขี้หน่อยฮะ
อ่า
ขี้หน่อยเวลาไป
ไม่ได้คิดว่าเป็นโลกของคนอีกเจนหนึ่งแล้วเราเจนเราไม่ใช่แล้วอะไรอย่าง
ไม่แน่
อ่า
ก็ไม่แน่แล้วอยู่มานานเกินหรือเปล่า
อ่าฮะ
ไปก็มีแต่คนใหม่ๆ
อ่าฮะ
ไม่แน่แล้วก็แบบการได้เรียนรู้กองถ่ายใหม่ผู้กำกับใหม่เด็กทีมงานใหม่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นอายุก็เกี่ยว
อ่าฮะ
ฮะ
เออ
หน่อยง่าย
เออหน่อย
หน่อยง่ายคือแบบใครพูดอะไรไม่เข้าหูหน่อยก็แบบเป็นโรคคนแก่ก็คือแบบว่ารู้สึกเยอะ
อ่า
ถ้าถ้าการทำงานไม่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 ค่อยถนัด ไม่เข้าขาก็รู้สึกเยอะ
ก็มาอย่างเมื่อก่อนเราเป็นคนที่มีมุกเยอะนะอย่างโจ๊ก โซคูลมีมุกตลกมีมุกนะหรือว่าเรา คนไหนคิดว่าเราหมดมุกแล้วหรือเปล่าเราถึงแบบเออไม่
ผมคิดว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่น้อยลงครับตอนนี้จริงๆแล้วเหมือนมั่นใจขึ้นด้วยนะ
อ่า
พออายุมากแล้วเหมือนมั่นใจในการเล่นมุกสบายใจในการเล่น มุกมากขึ้นแต่ว่าผมรู้สึกเอ่อมีความชอบ รู้สึกใจเราอะ ชอบอยู่ใน safe zone comfort zone
อ่า
ซึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนัก
อ่า
สำหรับคนทำอาชีพตรงนี้
แต่ต้องรายล้อมกับคนที่สนิทสนิทจริงๆถึงจะอยากทำงานด้วย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยถึงแม้จะเจอคนเป็นพันเป็นหมื่นมันก็ถนัด
อ่าฮะ
เพราะว่าเวทีข้างบนเวทีมันเป็น
พื้นที่ของเรา
เราเป็นเราเป็นเวทีของเป็นของเราครับ
อ่าที่ว่า
ฮะ
ใกล้ๆจะมีคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีมีฮะมีของพี่บอยโกสิยพงษ์เป็นเอ่อเป็นการเอ่อทำบุญสร้างโรงพยาบาลก็เดี๋ยวติดตามในโซเชียลได้นะครับแล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตส่วนตัวก็รับเรื่อยๆอยู่แล้ว
เวทีใหญ่
เนี่ยฮะก็จะเป็นอันนี้ฮะ อะไรนะฮะ
ที่แบบให้แฟนๆโซ
อ๋อยังไม่มีฮะยังไม่มี
ยังไม่มี plan
ทำได้ยากครับทำได้ยากเพราะว่ายุคมันไม่ใช่ยุคของเราแล้ว
แต่พอมางานอีเวนต์ก็คือแฟนๆร้องกระสุนนะ
อ๋อ ก็ดีครับ
feel ไหมแฟนๆแบบว่าเอ้ยเขา
<laughs> ยังไม่มีฮะแต่เดี๋ยวมีจะประกาศให้ทราบ
เมื่อกี้มัน
อ๋อ เวลาเวลา ร้องเพลงกันเนี่ยโชคดีครับอย่างเลี้ยงส่งเนี่ยจริงๆไม่ใช่เจนเราอย่างเดียวนะถ้าให้ดูดีๆเพลงเลี้ยงส่งเนี่ย ข้ามเจนเพราะว่ามีเพลงนี้มันมันข้ามมาจากภาพยนตร์จากสื่อโซเชียลต่างๆทำให้เด็ก เจนใหม่ร้องได้เยอะมากครับดังนั้นเพลงนี้เวลาผมร้องไปไหนเนี่ยคนที่ร้องได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับโซคูลอะไรไม่ใช่จริงๆก็เป็นคนทั่วๆไปที่เขาร้องได้
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปเรื่อง introvert นิดนึงพอเราเป็น introvert อย่างเงี้ยที่บ้าน
introvert ปลอมอะฮะ
introvert บอลอะที่บ้านเป็นยังไงอะหมายถึงว่าอยู่ที่บ้านอะ
ใช่อยู่แต่บ้าน
เออลูกๆอะไรภรรยา
ไม่เป็นสนุกสนานแต่เวลาเจอคนแปลกหน้าผมจะไม่พร้อม
อืม
จะไม่พร้อมจะระแวงในการไปสถานที่ต่างๆไม่ได้ไม่ได้หนัก
ไม่ได้
ไม่ได้หนักแค่ไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยสู้เมื่อก่อนถ้าเราเป็นวัยรุ่นเราอาจจะอยากเฉิดฉาย
อ่า อ่า
แบบโหอยากจะไปเดินแบบ
เออ
เอ้ยถ่ายรูปไหมจ้าอะไร
อ่า
มันตรงข้ามเลยมันคือแบบแบบพอถ้าถ้าไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้ทำงานอ่ะไม่ไม่ได้อยากไม่ไม่ก็ไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ค่อนข้างส่งผลกับการทำงานเราพอสมควรนะพี่โจ๊กถ้าอย่างนั้นมันค่อนข้างส่งส่งผลกับการทำงานเราพอสมควรเพราะว่าเราไม่อยากเจอคนใหม่ๆไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ก็เวลาเวลาทำแล้วเต็มที่ครับ
เต็มที่
เวลาทำแล้วเต็มที่แต่จะพยายามไม่ไปทำงานที่ ไม่ถนัดเลยแบบว่าเขาจ้างเอาเงินมาให้ไปทำแล้วก็แบบ ไม่ถนัดเลยแล้วก็ยังจะไปรับอะไรเงี้ยแล้วอันแบบนั้นจะนอยจะไปนอยที่หลังว่าแบบโอ้ยไม่ไม่ถนัดอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบแล้วถ้าเกิดว่าทีมงานที่ ไม่ได้เข้าขาหรืออะไรเงี้ยจะนอยเยอะจะรู้สึกว่าแบบ ไม่น่ารับเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นจะเป็นเยอะ
มีโอกาสมีโอกาสคิดว่าต้องไปคุยกับหมอบ้างไหมฮะไอ้ introvert ปลอม
introvert ปลอมไม่ต้องคุยฮะเพราะว่ามันเป็นแค่เป็นแค่ความรู้สึกเราที่ไม่ได้
เออ ความรู้สึกของเรา
panic ฮะ
อืมไม่ได้เป็น
แค่รู้สึกว่าเลือกได้อยากแบบอยากมีเวลา อยากมีเวลาที่แบบว่าอยู่บ้านเยอะ
อ่า
อยากมีเวลาที่อยู่บ้านเยอะแต่ว่าออกเวลาออกไปทำงานออกไปเต็มที่ครับ
เต็มที่ ใช่
ใช่ เวลาทำแต่ผมไม่ได้เป็นคนเดียวนะ
เออ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ออกมาพูด แต่จริงๆเป็นกันเยอะนะ
หลายเออหลายคนเป็นกันเยอะใช่ศิลปินส่วนใหญ่ก็เป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะศิลปินหนักแต่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสบอกเขาเขาจะชอบ
ใช่ ว่าเออ
มีความ อยู่กับความรู้สึกปลอดภัยแล้วเวลาทำงานเขาก็เต็มที่กันเหมือนผมนี่แหละ
ใช่ใช่แต่ทุกวันนี้ก็คือก็โอเค
โอเคครับโอเค happy ดีทุกอย่างเพียงแต่ว่าแบบว่าอาจจะเห็นแบบว่า ปรากฏตัวไม่ได้
น้อยลง
ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าชอบอยู่บ้านอ่าแล้วก็หลักๆเนี่ยผม เน้น support ลูกสาว
อ่า
หลักๆอยู่เบื้องหลังซะเยอะในวัยนี้นะแล้วก็มีความสุขมากกว่า ที่เห็นแบบลูกๆแบบเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการที่ดี
อย่างนี้แบบเราตามไปเชียร์
ไปครับ
ไปไปไหมฮะ
ไปใช่ปะอันนี้คือได้เลยใช่ปะ
ไปเลยครับ
ไปเลย
ไปแล้วก็ ใส่แมสนี่แหละแต่แบบ
อ๋อเหรอ
ก็มันก็ปิดมันก็ปิดไม่ค่อยได้หรอก
ต้องรอ เออเออเดี๋ยวครับ
แต่ว่าแฟนเพลงสมัยเนี้ยเขา เขาให้พื้นที่ พอเขารู้ว่าพ่อแม่มาเชียร์ลูกปุ๊บ
อ่า
เขาก็ไม่เข้ามามาอะไรเขาก็แบบว่าบางคนเรียกให้มาหาที่ให้ด้วย
อ่า
เพราะเขารู้แหละว่ามาเชียร์มาเชียร์วงลูกอะไรเงี้ยครับน่ารัก
ฉายาพ่อตาแห่งชาตินี่ยังไม่หมดเลยสักทีนะสำหรับ
ใช่ก็แล้วก็แบบบางทีมีมีทะเลาะกันในโซเชียลเห็นว่าแบบ จินตนาการกันว่าผมโกรธ
อ่า
ที่คนมาเรียกพ่อตาเฮ้ยเขามีลูกสาวไปเรียกเขาพ่อตาเขาไม่โอเค อันนี้ก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ว่าไม่จริงนะครับผมเป็นคน คือคอยเรียกพ่อตาแล้วคือต้องได้เป็นเลยเหรอ <laughs> มันก็ไม่ใช่ดังนั้น มันเป็นแค่การแซวของแฟนๆผมเข้าใจได้หรือแม้จะเดินไปคนเรียกพ่อตาครับ มันไม่สามารถทำให้ผมโกรธได้
อ่า
มันเป็นการทักทายแล้วก็หยอกล้อกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ถือไม่ไม่คิดมากไม่ซีเรียสครับ
แต่แต่จริงเวลามีคน inbox มีอะไรมาคอมเมนต์มาบ้างไหมฮะถึงโจ๊ก
มันก็แย่
อ่ะเย่
แย่ๆแล้วก็บางคนเรายังกดไลค์ให้เลย
อ่า
แล้วแบบว่าแบบไงครับพี่ไงครับพ่อตาเอ้ยพี่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับ
อ่า อ่า เขา ห่วงไหม
ห่วง ห่วงแต่แต่เราเราเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งที่เขามีแฟนอะ อาการเราจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้มันยัง มันยังไม่เกิดขึ้นเราก็แต่ที่ตั้งใจจะเป็นก็คือตั้งใจจะจะเป็นแบบพ่อแม่รุ่นใหม่
อ่า
ตั้งใจจะถ้าถึงเวลาจะมีแฟนก็จะจะให้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถึงเวลาจริงรู้
แต่ได้เตรียมใจไว้ไหมซ้อมซ้อมซ้อมไหมยัง
เตรียมใจไว้ว่า
ซ้อมไหมบ้างยัง
ไม่ได้ซ้อมฮะนึกไม่ออกเลยฮะแต่ว่าเตรียมเตรียมใจไว้ว่าจะพยายามเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ที่แบบว่าคุยกับลูกเป็นเพื่อน ในวันที่เขามีความรัก
อืมอย่างงานของลูกตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่โจ๊กในสายตาพ่อ
ดีมากครับ ดีมากก็ยกคนขับรถให้แล้วตอนนี้ก็ผมก็ขับเองเพราะว่าไม่ค่อยอยู่แล้ว เพราะว่าลูกสาวก็จะมีมันมันไม่ใช่แค่งานจ้างอย่างเดียวอย่างยี่หว่าวงเขาจะมีการซ้อมหนักค่ายเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ป จะมีการซ้อมแล้วผู้หญิงอ่ะจะมีถ่ายนั่นถ่ายนี่อะไรเยอะกว่าผู้ชายมากก็ก็ support กันไป
แล้วคุณห่วงเขาไหมฮะเราอยู่ในวงการมาก่อนอาจจะเห็นการทำงานเห็นเบื้องหลังเห็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าผมในวัยเดียวกันผมสอนเขาไม่ได้แต่ว่าที่เป็นห่วงคือสุขภาพเพราะว่าอายุแค่สิบสี่ สิบห้าแล้วก็ นอนดึกตื่นเช้าเรียนหนักแล้วก็ ตั้งใจทำงานแล้วยังจะตั้งใจเรียนอีกเกรดก็จะเอา ไปเรียนดีก็จะรับ แล้วเขารับทุกปีแล้วเขาก็ ตาก็แบบบางทีก็แบบตาแบบเป็นเป็นแพนด้าอะไรเงี้ยก็ มีความเป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนก็แต่ตอนนี้ก็แต่แม่เขาก็ดูแลอยู่
อ่าแต่ก็เราก็โอเคเนี่ยดูว่าลูกเรายังไหว
ดีแต่ดีกว่าฮะถึงถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยกายแต่ว่าดีกว่าที่เขามีสิ่งที่เจอแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตก็อาจจะเหนื่อยกายหน่อยแต่ก็ก็ยังมีเรื่องดีๆที่เขาได้เจอ ความฝันของเขา
เราก็ support เขาเบื้องหลัง support เต็มที่
ครับ เต็มที่ครับ
งานเพลงของพี่โจเราเห็นปล่อยไปตอนต้นปีแล้วห่างมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้กันอีก
งานเพลงเนี่ยตอนแรกว่าจะวางวางมือแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าแบบว่า อายุเยอะแล้วก็เจนมันเปลี่ยนแล้ววงใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะ นักร้องรุ่น เก่าๆอ่ะเขาหยุดทำเพลงกันเยอะมากนะจริงๆแต่เขารับงานนะแต่ว่ามันเหนื่อยที่จะทำสร้างสรรค์เพลงใหม่ออกมาเสียทั้งเงินเสียอะไรเยอะมากแล้วแล้วสมมติว่า มันไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วท้อแต่ว่า สรุปก็คือยังทำอยู่ดี
อ่า
ก็มันแต่งได้ฮะ
อ่า
ก็คือประเด็นก็คือว่าผมไม่ได้จะทำแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะ
ต้อง
มันแต่งได้มันแต่งเพลงที่น่าสนใจได้แล้วเดี๋ยวจะไม่นานเกินไปจะปล่อยออกมา
อ่า
จะปล่อยเพลงใหม่ออกมาก็รอติดตามด้วยครับ
ก็จะมี passion passion เรื่องการทำเพลง
มัน คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำมาเพื่อเป็นธุรกิจเพื่อเพื่อตอบสนองอะไรเลยไม่ได้มีแผนแต่ว่า มันทำงานเองมันไม่ขออนุญาตผม
อ่า
คืออยู่ดีๆมันแต่งเพลงได้ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันดีพอที่จะทำออกมาให้แฟนๆได้ฟังครับ
อ่าฮะ เออคิดว่าเป็นไง
ได้นะ
คิดว่าแบบนั้น
ได้นะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะเพราะเรายังแบบยังไม่แก่พอที่จะหมด passion ซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นเอาตายกับมันแต่ว่าเรารู้สึกว่ายังสนุกกับมันอยู่ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกได้ครับ
ยังไม่คิดว่ามันจะมาเป็นรายได้หลักของเรามาหาเลี้ยงชีพเราคิดว่าทำเพื่อความสุข
เป็นเป็นก็ถือว่าเป็นรายได้ครับเพราะว่าแต่ว่ามันมันมีอันเก่าอยู่ไง
อืม
แต่ว่าไออันใหม่เนี่ยมันยาก อันใหม่เนี่ย ศิลปินยุค สองพัน ลงไปแบบหรือเก้าสิบ แปดสิบลงไปถ้าทำเพลงใหม่ออกมาแล้วแบบ เป็นฮิตฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองได้เนี่ย โอ้โหยิ่งกว่าได้เพชรได้ทองยิ่งกว่าแบบ ยิ่งกว่าถูกหวยยิ่งกว่าแบบเป็นเป็นของล้ำค่ามาก
หรือหรือว่าเวฟของเพลงมันเปลี่ยนไป
ใช่เปลี่ยนหมดแล้วครับเปลี่ยนหมดแล้ว แล้วคนที่ขับเคลื่อนกระแสมันเป็นเด็กยุคใหม่มันไม่ใช่คนยุคเก่าคนยุคเก่านี่ดูแล เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันแต่ว่า ไอ้วงการเพลงตอนนี้มันขับเคลื่อนด้วยเด็กที่เติบเขาเติบโตขึ้นมาใหม่เราจะสังเกตว่ามีวงใหม่ๆที่ โด่งดังเยอะมากแล้วบางคนไปบอกเนี่ยพวกรุ่นเราอาจจะแบบเอ้ามีวงนี้ด้วยเหรอซึ่งโลกมันไปไกลมากแล้ว
แต่เขาบอกว่าถ้า wave ของขึ้นของวงการเพลงมันจะวนกลับมาที่เดิมอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็มีวนเรื่อยๆก็มีวนเรื่อยๆก็เป็น
อ่า
มันจะเป็นอีกแบบฮะมันจะเป็นตอบสนองแฟนแฟนเพลงเก่าตามสถานที่ต่างๆแต่ว่ามันจะเล็กลงความจริงอ่ะ
เออน้องๆเด็กใหม่ๆไปทำ collab กันอะไรเงี้ย collab กับวงลูกอะไรเงี้ย
มีมีมีคุยกับ ChatGPT
เออ
ไอตัว เอ ไอ ก็บอกว่าให้ collab กับเด็กรุ่นใหม่ แต่สงสารเด็กอ่ะ
ไม่
กลัวมันไม่กล้ากลัวมันไม่กล้าปฏิเสธ ไอ้น้อง feat จะ feat กับพี่หน่อยไหมแล้วเราแบบเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจว่าแบบถ้าเกิดเด็กมันไม่อยากวะ แล้วแบบ เขาก็คงจะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธเขาก็คุยอ่ะอ่ะพี่ได้ครับเอาเพลงเลี้ยงส่งแล้วมันเลี้ยงไก่ไหม <laughs> แต่ถ้า feat กับ แบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นหรือว่ารุ่นรุ่นราวรุ่นเก่าอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็น ต้องติดตาม
เราติดตามเราติดตามแต่เร็วๆนี้ใช่ไหมพี่โจ๊กเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมา
แต่งเสร็จหมดแล้วฮะแต่เหลือเหลือในขั้นตอนการบันทึกครับ
เป็นหมดแล้ว อ่าฮะก็แสดงว่าไม่ไม่ปีนี้ไม่เกินสิ้นปีเพราะนี่มันช่วงไตรมาสสามแล้ว
ใช่แล้วก็มีศิลปินที่ ศิลปินลับที่ตั้งใจว่าจะไป ศิลปินในตำนานท่านหนึ่งที่จะตั้งใจว่าจะไปขอเขาฟีด
อ๋อ
ซึ่ง รอให้เพลงเสร็จแล้วจะไปเปิดให้เขาฟังซึ่ง ถ้าผมร้องคนเดียวแสดงว่าเขาไม่เอารอติดตาม
ก็แสดงว่าปีปีนี้ยังมีแฟนเพลงให้ได้อุ่นใจกันว่ายังได้ฟังเพลงอย่างโจ๊กโซคูล
ได้ฟังแน่นอน รอดูเลยถ้าร้องคนเดียวก็นั่นแหละ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ